ชั้นตรงนี้เป็นน้ำทะเลศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เนี่ยภาษาของกรมศิลปากรเรียกว่าคันธบัตรภาษาอังกฤษเราเรียกว่า foundation stone หรือเอ่อเป็นเขาเรียกอะไร deposit stone นะฮะถามว่าทำอะไรฐานโยนีจากนี้ครับแล้วศิวลึงก็จะอยู่ข้างบน
Foundation Stone
เอ่อศิวลึงกับฐานโยนีเนี่ยมีองค์ประกอบสามอย่าง มีคันพบัตรนี่อยู่ข้างในส่วนปกติจะไม่ค่อยเห็นนะแล้วก็ฐานโยนีครอบอยู่แล้วก็ศิวลึงอยู่ข้างบนคราวนี้ถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่าอันนี้อยู่ข้างในฐานโยนี ผมไปที่ปราสาทปาปวนครับ แล้วศิวลึงหายไปแล้วเหลือรู ผมเอากล้องถ่ายรูปนี่ซูมลงไปในรูผมเห็นอันนี้ ก็แสดงว่าแล้ว กรมศิลปากรของของกัมพูเชียเนี่ยเขาทำกราฟิกไว้ว่าคันพบัตรเนี่ยอยู่ข้างในของฐานโยนีงั้นก็แสดงว่าต้องมีฐานโยนีอยู่แถวนี้
อ่า
มีศิวลึงอยู่แถวนี้ แต่ว่าอาจจะหายไปแล้วหรือถูกทำลาย หรืออาจจะถูกโจรกรรมไป แต่อันเนี้ยขายไม่ค่อยออก เพราะว่า ดูแล้วมันไม่ได้มีศิลปะอะไร แต่ศิวลึงเนี่ยคนเขาเอาไปเนี่ยคนที่เขามีความเชื่อบางอย่าง ต้องการซื้อไปเพื่อจะเอาไปเป็นสมบัติส่วนตัวเพื่อความคงกระพันเพื่ออะไรของเขาครับงั้นตรงนี้ก็เลยบอกได้ว่านี่คือคันพบัตรครับ
พระบัตร
พบัตรเนี่ยคันพบัตรเนี่ยเป็นชื่อที่กรมศิลปากรเขาตั้งขึ้นมา แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า
Foundation Stone
foundation stone หรือ
Foundation Stone.
deposit stone ก็